สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนทำปอเปี๊ยะเจ แป้งกรอบๆไม่อมน้ำมัน ไส้อร่อยกลมกล่อม พร้อมด้วยสูตรน้ำจิ้มรสเด็ด อร่อยลงตัวมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเรามาผัดไส้กันก่อนนะคะ ส่วนผสมตัวแรกเลยก็คือวุ้นเส้นค่ะ วันนี้แม่ซีใช้เป็นวุ้นเส้นสดนะคะ ได้มาก็นำมาตัดเป็นท่อนสั้นๆ เวลานำไปห่อจะได้ห่อง่ายนะคะ หรือใครจะใช้เป็นวุ้นเส้นแห้งก็ได้ แต่ก่อนนำมาใช้จะต้องแช่น้ำให้นิ่มก่อนค่ะ ตามมาด้วยกะหล่ำปลีซอย แครอทซอย ปอกเปลือกนะคะ แล้วก็ใช้ที่ขูดมะละกอค่ะ ขูดให้เป็นเส้นๆ เห็ดหอมหั่นเป็นเต๋าเล็กๆนะคะ แม่ซีใช้เห็ดหอมสดค่ะ สามารถใช้เห็ดหอมแห้งได้เช่นกัน แล้วก็จะต้องนำไปแช่น้ำให้นิ่มก่อนนำมาหั่นค่ะ เห็ดหูหนูหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เครื่องปรุงก็จะมีเกลือป่น น้ำตาลทราย พริกไทยป่น ซอสเห็ดหอม แล้วก็ซีอิ๊วขาวเจค่ะ มาเริ่มผัดกันเลยค่ะ ตั้งกระทะเปิดแก๊สใช้ไฟกลางนะคะ จากนั้นใส่น้ำมันพืชลงไปประมาณ 3-4 ช้อนโต๊ะค่ะ พอน้ำมันร้อนเราก็นำเห็ดหอมไปผัดให้หอมเลยค่ะ พอเห็ดหอมดีแล้วเราก็ใส่ผักทุกอย่างลงไปเลยค่ะ ผักเนี่ยนะคะจะต้องสะเด็ดน้ำให้แห้งค่ะ ถ้าเกิดว่าผักแฉะเวลานำไปห่อจะทำให้แป้งขาดได้นะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนค่ะ พอผักเริ่มสลดใส่เครื่องปรุงรสค่ะ พริกไทยนะคะ เกลือป่น น้ำตาลทราย ซอสเห็ดหอม ซีอิ๊วขาวค่ะ พร้อมกับใส่วุ้นเส้นลงไปเลยนะคะ เราจะปรุงแค่อ่อนๆนะคะ เพราะยังไงปอเปี๊ยะจะต้องทานกับน้ำจิ้มอยู่แล้วนะ ผัดให้เข้ากันค่ะ ให้วุ้นเส้นสุกดีนะคะ พอวุ้นเส้นสุกนุ่มนะคะ ก็ใช้ได้ค่ะ ปิดแก๊สได้เลย จากนั้นเราจะนำไส้เนี่ยเทใส่ภาชนะแล้วก็พักเอาไว้ให้เย็นค่ะ ระหว่างที่เราพักไส้ให้หายร้อนก็มาทำน้ำจิ้มกันค่ะ ส่วนผสมตัวแรกเลยก็คือน้ำเปล่า ตามมาด้วยน้ำส้มสายชู น้ำตาลทรายไม่ฟอกสี เกลือป่น พริกแดงจินดาปั่น ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะนำไปปั่นให้ละเอียดค่ะ ถั่วลิสงคั่วบดหยาบๆ อันนี้ใช้โรยหน้านะคะ แครอทขูดใช้โรยหน้าเช่นกันค่ะ ตั้งหม้อเปิดแก๊สใช้ไฟกลางค่ะ จากนั้นใส่น้ำเปล่าแล้วก็น้ำส้มสายชูลงไปนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทราย เกลือป่น คนให้ละลายค่ะ พอทุกอย่างละลายดีแล้วเราก็ปล่อยให้เดือดค่ะ แล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆจนกระทั่งส่วนผสมมีความข้นขึ้นเล็กน้อยนะคะ พอเคี่ยวมาได้สักพักใหญ่ส่วนผสมก็งวดลงแล้วก็มีความข้นหนืดขึ้นนะคะ เดี๋ยวแม่ซีให้ดูค่ะ มันไม่ได้ข้นหนืดมากนะคะ เนี่ยข้นขึ้นเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ เพราะว่าเวลาพักให้เย็นลงอะค่ะ ส่วนผสมจะข้นขึ้นอีกนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ตัวนี้ค่ะ พริกบดนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่เจเนี่ยเพื่อนๆสามารถใส่กระเทียมลงไปสักประมาณ 2-3 กลีบนะคะ บดไปด้วยกันเลยค่ะ ใส่ไปเนี่ยจะหอมมากขึ้นนะ แต่เจเขาไม่กินกระเทียมก็เลยไม่ใส่นะคะ ปล่อยให้เดือดค่ะ พอเดือดพล่านแบบนี้ก็ใช้ได้เลยค่ะ ปิดแก๊สยกลงนะคะ พักน้ำจิ้มให้เย็นสนิทค่ะ เวลาจัดเสิร์ฟก็ตักน้ำจิ้มใส่ถ้วย แล้วก็โรยหน้าด้วยถั่วลิสงคั่ว แล้วก็แครอทขูดค่ะ ก่อนจะไปห่อแม่ซีจะให้ดูแผ่นแป้งปอเปี๊ยะกันก่อนค่ะ แม่ซีใช้ยี่ห้อนี้นะคะ Little Chef ค่ะ หรือใครจะใช้ยี่ห้ออื่นก็ได้นะ ส่วนขนาดเนี่ยแม่ซีใช้ 8.5 คูณ 8.5 นิ้วค่ะ จริงๆแล้วมันมีไซส์เล็กกว่านี้ด้วยนะคะ ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆค่ะ ว่าอยากได้ปอเปี๊ยะทอดชิ้นเล็กหรือว่าชิ้นใหญ่ สามารถหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปในช่องแช่แข็งนะคะ ก่อนจะใช้จะต้องเอาออกมาวางข้างนอกตู้เย็นให้คลายแข็งอะค่ะ ให้มันนิ่มลงแล้วก็ลอกออกมาเป็นแผ่นๆแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็คลุมด้วยผ้าขาวบางที่ชุบน้ำปิดหมาดๆเพื่อป้องกันไม่ให้แผ่นแป้งแห้งค่ะ มาถึงขั้นตอนการห่อกันแล้วค่ะ เตรียมไว้ให้พร้อมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไส้ที่เราผัดไว้แล้วก็พักให้เย็นสนิท แผ่นแป้งปอเปี๊ยะ2ตัวนี้ใช้ทาแผ่นแป้งให้ติดกันนะคะ สามารถใช้ได้ทั้งไข่ไก่ทั้งฟองตีผสมให้เข้ากัน แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์แม่ซีใช้แป้งตราว่าวนะคะ ผสมกับน้ำให้ได้ความข้นประมาณนี้ค่ะ มาเริ่มห่อกันเลยค่ะ วางแป้งในลักษณะนี้นะคะ จากนั้นก็ตักไส้ใส่ แม่ซีใส่ประมาณนี้นะ ดึงปลายตัวนี้ขึ้นไปค่ะ แล้วก็ดึงเข้าหาตัวเพื่อทำให้ไส้แน่นนะคะ หมุนขึ้นไป แล้วก็พับด้านข้าง ทั้งสองข้างเลยนะคะ แล้วก็พับม้วนขึ้นไปค่ะ ตรงปลายตรงนี้ก็ทาไข่หรือว่าทาแป้งก็ได้ แล้วก็ ม้วนค่ะ เท่านี้เราก็จะได้ละปอเปี๊ยะ1อันนะคะ มาดูกันอีกอันค่ะ วางไส้ลงไป ดึงเข้ามาให้แน่น ม้วน พับข้าง ม้วน ทาแป้งเปียก เรียบร้อยค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันปาล์มสำหรับทอด เปิดแก๊สใช้ไฟกลางแล้วก็วอร์มน้ำมันให้ร้อนได้ที่ ห้ามให้น้ำมันร้อนจัดนะคะ ถ้าเกิดว่าน้ำมันร้อนจัดแล้วใส่ปอเปี๊ยะลงไปเนี่ย จะทำให้แผ่นแป้งไม่เรียบ แผ่นแป้งจะเป็นผิวขรุขระค่ะ พอน้ำมันร้อนได้ที่ก็หย่อนลงไปทอดเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ใช้ไฟกลางค่ะ แล้วก็คอยคนด้วยค่ะ สีจะได้สวยสม่ำเสมอกันนะคะ พอเป็นสีน้ำตาลทองประมาณนี้ก็ตักขึ้นไปพักให้สะเด็ดน้ำมันได้เลยค่ะ ก่อนจะทอดกระทะถัดไปก็เบาแก๊สลงหน่อยนะคะ เพื่อเป็นการปรับอุณหภูมิค่ะ ให้น้ำมันเนี่ยอุณหภูมิลดลงนะคะ จากนั้นก็นำปอเปี๊ยะลงทอดเลยค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนหมดนะคะ ปอเปี๊ยะเจพร้อมน้ำจิ้มของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ได้เวลาชิมกันแล้วนะคะ อันนี้นะ อร่อยมากๆเลยนะคะ แป้งก็กรอบๆ ไส้กลมกล่อม รสไม่จัดจ้านมาก เวลาทานกับน้ำจิ้มที่มี3รสเนี่ย เข้ากันลงตัวสุดๆเลยค่ะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ รับรองว่าสูตรนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ และสำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ